แม่คะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณแม่ขึ้นฮอดคิดถึงนะคะตามสูตรเงินล้านคือเก่าเด้อค่ะคุณแม่เด้อตามเลขสูตรเงินล้านมาอีหลีเนาะเลขเพิ่นเนาะ
มา
สูตรเด็ดเนาะแม่เนาะสูตรเด็ดสูตรเด็ด
แต่เบิ่งตะวัน บ้านนี้มาเจ็ดกับหาย
มาเก็ตกับหาเล่นบ่แม่โอ้บ่
เออ
ลีลาเลยเนาะแม่เนาะคือว่า
บอกว่าโทรเอา
โทษแต่เมื่อเช้านี้แล้วค่ะ
เพิ่นยังคาดไปตัดยางเฮ้ย
มา7 กับ5เลขสูตรเงินล้านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เจ็ดกับหา
ค่ะบัดนี้ตั้งแต่เลขออกมานี่คุณแม่ได้ฝันหยังต่องวดบ่ค่ะ
บอกไปทางฝัน
หื
มีแต่ยายนั่นละฝัน
เอ๊ะเพิ่นฝันยังไงบอกสู่ฟังหน่อยแม่ยาย
บ่ยายอัน ช่วยเพิ่นฝันว่าเขามาบอกว่าหันก็ว่า614แม่นบ่
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นว่า71ตัวเดียว
โอ้71 ตัวเดียวงวดนี้
เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นว่าให้ลงลงลงนี่มันจะเป็นเลขล่างหรือสิลงตัวหนึ่ง
โอ้
มันจะบ่71 72บ่
โอ้71 72
เนาะซื้อไว้เท่านี้แหละหันลักเจ็ดของพ่อใหญ่อันนี้ว่า
มันก็คือว่ามันเข้ากันเลย งวดที่แล้วเพิ่นฝันได้
ย่านเป็นเลขล่างล่ะเนาะ
งวดที่แล้วเพิ่นฝันได้ยังก็714
614
614งวดที่แล้ว
ผีบอกเพิ่น
โอ้ผีบอกเพิ่น
บ้านนี้ว่า 71
เลขผีบอกว่าเท่าไปเนาะแม่เนาะ
ผีบอกอยู่ให้เพิ่นนี่
โอ้ผีบอกเนาะค่ะ
เพิ่นจะไปซื้อไว้มื้ออื่นนี่ก็ยังว่ายายช่วย
ค่ะโอ้ บัดนี้งวดสิมานี่งวดนี้เพิ่นมาบอกว่าไงก็แม่เว้าสู่ฟังใหม่เนี่ย
ว่าสิมา 71 71
71เลย
71แต่ว่าลงลงว่าจังสิลงลง้มันสิลงตัวหนึ่งมันสิ
โอ 17 16ของนางอาทิตย์
นั่นแหละเพิ่นว่าจะซื้อ61แม่ปฏิซื้อ72 71 72
72 71 72 เนาะเอา
เออเราจะซื้อ61 หันว่ามัน
แล้วสิซื้อ 61ก็ตรงกันกับน้องอาชีพพอดีเลย
แล้วว่า 71 อันนี้แม่นี่สิซื้อ72จะได้มันลงไปตัวหนึ่งมันสิเป็น72สิละ
ค่ะ
เลขล่างเลขล่าง
แม่ ผัดขึ้นวางสั่นมันบ่
เออ ว่าจะว่าจังซั่น
อันนี้เลขผีบอกจ้าจ้างวดที่แล้วก็ได้จ้าจ้า14
ผีบอกเออ 614มันบ่ออกสามตัวมันออกสองตัว
ค่ะมันออก2ตัวเนาะค่ะ
เออมันก็ 14ตัวเดียวนี่
ค่ะ
นี่ก็ยัน
ให้ว่าเลขผี
บ้านนี้ซื้อก็สิซื้อ71 72เราสิซื้อ7161ละว่า
โอ้ของคุณยายแล้วเนาะ
อันเล่านั่น เฮานี่ว่าสิซื้อ 7นั่นน่ะ
ค่ะ
ลักเจ็ดของเล่านี่นะ
ค่ะ
ยันมันเป็นล่างอันหามามันจะหาหยัง ก็ซื้อไว้ตั้งสองนี่ละนะ
ค่ะ
แม่น
หาว่าเข้ากันแล้วกับ
เบิ่งเด้อบัด
เลขผีบอกเลขผีมาบอกนี่ให้ว่าเข้ากันแล้ว17นี่71นี่เนาะ
ว่างหัน 71ตัวเดียวบัดนี้บ่บอกสามตัว
ค่ะ หันผู้ใด
บอกตัวเดียว
ผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นก็ไปที่เก็ดกะหา เนาะ เลขสูตรเงินล้านเพิ่นนี่แม่นแม่นย่ำเนาะ
แม่นตัวว่าหันเข่าทั้งล่างทั้งบนเนาะ
ครับ
ยายนี่ก็ถือได้ล่ะ
03 08ก็โอ้ยขอยถึงเลขโต๊ด
ก็ถือเลขดีดิ
คอยเอาแต่903 903อยู่นำอาจารย์
บ่
เอ้ยอีหยังเพิ่นบ่เอา093บัดนี้ นั่นเดี๋ยวของเรามันก็เข้าของเรามันเข้าได้หลักสิบนั่น
เพราะว่ามัก 03เด้เนาะ ค่ะ
หลักสิบหลักหน่วยเฮาก็กลับเอาจังสิละว่าให้กลับนะก็เลย
ค่ะ
มันเลยเป็นตัวกลับเบิดเลย
ค่ะ
14ก็ตัวกลับ
ค่ะ
93ก็ตัวกลับนะ
ค่ะ
นั่นล่ะ ก็เลยอันเท่านี้ล่ะ
ค่ะ บัดนี้
สิพากันไป
ย้ำความฝันสู่เอ้ยย้ำความฝันผีมาบอกสู่ฟังใหม่ในแม่เพิ่นฝันว่างใดก็รายละเอียดจักหน่อยค่ะ
เพิ่นฝันว่าเขามาบอกอัน71
71
เลยเพิ่นละว่าลงเด้อลงจักลงอันก็สิลงไปตัวหนึ่งตัว นั่นล่ะ มันจะเป็นล่างหรือเป็นบนเฮาก็คูณไว้นะ
ค่ะ คูณไว้คูณไว้ค่ะ
เออ เพิ่นปัดมัก61เพิ่นว่าซื้อลงน่ะ
ค่ะ มัก
เพิ่นว่า
คือกันกับแอดมินเพราะว่าตรงกันกับเลขน้องอาชีพอันนี้นั่งในอาชีพว่างวดว่าหันเพิ่นมาเพิ่นเขียน39กับ16ให้เฮาเพิ่นว่าเพิ่นรถจอดอยู่ใกล้เพิ่นไปลอกเอาบ่จังซี่นะแม่ก็เลยให้เพิ่นเขียนให้ไหมสนะมันก็เลยไปคนละทาง
ข่อยยังว่าอยู่โอ้ยสิออกเลขรถเด้อข่อยยังว่าเลข
สอนให้ยาเพิ่นฟังยาเพิ่นว่าโอ้ยได้บ่น้อแม่ป้อนเพิ่นนี่
เลขมันมาเก้าเนาะหกกับเก้า
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็เข้าทางแล้วแม่นบ่แม่นี่16นี่เข้าทางแล้ว กับ17เนาะมันเข้า
ก็ซื้อเท่านี้ล่ะอย่าไปซื้อหลาย
ค่ะ
เฮาก็ใส่หลักห้าหลักเจ็ดนี่แหละ
ค่ะ หลักห้าหลัก
หันมาทางเลขห้านี่มันจะเป็นบนของเราหันทางหน้านี่มันจะเป็นเลขล่าง
ค่ะ
ของเรานั่น
มันจะกินข้าวได้
เฮาต้องเอาไว้ล่างหลายกว่าหันเจ็ดนั่นหว่า
ค่ะ
หันห้าเฮาก็เอาไว้ถ้าบนถ้ามันมาหา
ค่ะ
มัน
หลักหนึ่งหลักเจ็ดนี่ให้ว่าอยู่ล่างแท้ๆแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ก็จะคนลูก
ห่วยแต่ก็ดีใจเด้อค่ะ คุณแม่คะเพราะว่าเฮาอีกอย่างหนึ่งเราก็มาบวกกับเลขผีมาบอกจ๊ะๆนี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
งวดที่แล้ว14ได้เต็มๆนะคะ รับทรัพย์นะคะ คุณแม่เพิ่นก็ได้เทิง930แต่ว่าได้โต๊ดเนาะแม่เนาะ
เฮ้ย903
903ได้โต๊ด
โตดสองตัวสามตัว โอ้ยจะแม่นเพิ่นมักเนาะเสือ
เออมักผัดบ่พัดบ่หมุนหกประตูเนาะแม่
บ่
ถ้าหมุนหกประตูนี่ได้หลาย
อีหลีเลขสามตัวเบิดเนาะ มีแต่หมดติละเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
ฝันเพิ่นละมาบอก
ก็ถือว่า เป็นเลขที่แม่นยำเนาะแม่เนาะก็ดีใจแอดมินก็ดีใจ
มันสองงวดนี่แหละเพิ่นบอกงวดแรกว่าหัน
เอองวดนี้งวดที่สอง
ยาย
ผีมาบอกนี่งวดนี้งวดที่สอง
เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อมื้ออื่นมื้อนี้วันแข็งเพิ่นเลยบ่ไปเอาไว้
โอ้
เขาสิขายไว้ๆอย่างนี้นะ
โอ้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 
มันจะได้เต็ม มันการทั้งสิก็ได้เต็มได้ของซื้อ
ค่ะคันเฮาซื้อก่อนได้เปรียบแม่นอยู่แม่แม่นอยู่ทางบ้านลูกก็คือกัน ถ้าผู้ใดซื้อก่อนนี่ได้เปรียบ
แม่นจ้ะ
16 17ค่ะ พี่น้องผู้ใดอยาก
ซื้อกลับเอานะ
มีเงินกินปีใหม่ก็พิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ พี่น้องคะ
71 72แม่สิซื้อ61 62นะ
ค่ะ ค่ะ
152ก็ว่าไป
ค่ะ
นั่นแหละมันติดสอง
ติดถ้าผู้ใดมักติดตัวใดก็ลองพิจารณาฟังคุณแม่เพิ่นเว้าสู่ฟังจังซี่ก็
เป็นเลขบนเลขล่างฮะก็คูณไว้
ค่ะ
ถ้านั้นเล่าอยู่ทางหน้านี่มา7กับ5นี่มันจีอยากเป็นเลขล่างหันอยู่ทางหน้านี่
ค่ะ
มันมาแต่ทางพี่แล้วนะนะญาติมันมาเจ็ด
ค่ะ
หาเฮาก็ซื้อไว้หาก็ได้
ค่ะ พอดีเป็นจังบุญทางช่องพร้อมค่ะ มื้อนี้มาพ้อคุณแม่อยู่บ้านพอดีเลยค่ะ มื้อนี้มาค่ะ <laughs> ดีใจค่ะ ที่ว่าได้มาพ้อ ทั้งว่า โอ้ย พ้อคุณแม่สูตรเงินล้านบ่เนาะวะ
ห้อยเล่าเข่าเด้อ บางหันทั้งบนทั้งล่างนะ 05 กับ 08 นะ
ค่ะ ผู้ใดได้ตามคลิปคุณแม่ก็สิได้
ห้าก้อนก็มา 70 แล้วก็มา 89 อีกนะ
ค่ะ
เทื่อที่แรกมันมา 7 มันบ่ 7 กับ 9 มันบ่
ค่ะ
ก็มา 70 มันบ่
ค่ะ
บาดนี้ก็มา 7 กับ 9 อีกนะ มันยังไปตัวเก่าอยู่ มันก็มา 789 บาด
ค่ะ
นั่นนะ ก็เลยอันนั้นได้
ค่ะ
เอาอันผู้พี่บอกนี่เพิ่นสิซื้อ 61 ลง เพิ่นว่าลงเด้อน่ะนะ
ค่ะ
พี่น่ะว่า
ค่ะ โอ้ เพิ่นว่าลง ลงนี่บ่รู้ว่าสิลงล่าง
จักสิลง
ล่างหรือบน
ลงหรือมันสิลงตัวหนึ่งบ่หรือสิจังใดนะ
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง ทางช่องเสนอไป
เว้าให้เพิ่นถืกเลขก่อน จะสิไปหาดอก
ค่ะ
อันบ่ถืกสิบ่ไป บ่มีเงินให้ก็ว่าเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ้ยเอ้ยหยังบ่ว่า
ค่ะ
มารถไปอย่างติเพิ่นว่า
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ใกล้มื้อเลขออก ไปเที่ยวหาเพิ่นจักมื้อบ่แม่
เออ เลขออกซะเกิน
เลขออกซะเกินเนาะ ให้ได้งวดนี้ก่อนวะ โอ้ ให้ได้งวดนี้ก่อน
เออ เพิ่นเลี้ยงปูเลี้ยงปลาตัดยางอยู่ทุ่งนาพุ้น
ค่ะ
เลี้ยงปลาเลี้ยงงัว
ให้ว่าเลขผีบอกมางวดนี้
เอาบ้านตาดเอาชุดงวดเด้อเขา ทั้งถืกสามโตเขาตัวละได้เทื่อละแสนพุ้นเด้
ค่ะ
นี่มันเป็นหลักสิบ คือบ่เขียนเอาหลักสิบห้าอยากกลับ
โอ้
นี่ เขียนตั้ง ตั้งหยังบัดนี้ ลืมซ้ำพะ ตั้งหยังเนาะ
หลักสิบแม่นบ่แม่ หลักสิบ
หลักสิบหลักหน่วยแม่ ยังว่าเราบอก อีหยังบางหันสาม ตั้งสาม
ค่ะ
เป็นลืมซ้ำผ่านมาฮอดที่ อันนั่นไว้ดิ
โอ้ เขียนไว้
มันมาเป็นอันหลักสิบ มันก็ขึ้นไปใส่หลักหน่วยแหม
โอ้
เออ ขึ้นไปใส่หลักสิบ
ค่ะ
เออ อันหลักสิบผัดลงมาผัดบ่ได้ว่าหั่น มันเป็น 14 กับ
ค่ะ
93
ค่ะ
มันเพราะว่าเป็นซ่าอัน 39 น่ะนะ
ค่ะ โอ้
นั่นแหละ ค่ะ บางหันน่ะ
แต่ว่าก็ถือว่ามาเบิด แต่ว่ามัน
อันก็เขียนเอาอยู่นี่นะ นี่มันเป็นหลักสิบ มันบอกกระจับเอาจังซี่นะ หก ค่ะ โตมันบอกของลาวนี่
ค่ะ
มันก็ดึง มันปัดขึ้นไปจังซี่ บาดนี้มันขึ้นไปใส่หลักหน่วย หลักสิบแหม
ค่ะ
ปัดหลักหน่วยขึ้นไปใส่หลักสิบว่าหั่น
ค่ะ
93 กับ 14 นี่ขึ้นมาจังซี่
ค่ะ
พาดบ่ได้เอา 34 กับ 93 เอาแต่เลขโตด
เอาแต่สามโต
จ้ะ
อยากรวย รวยเร็วเด้ สามโตรวยเร็ว คนพ่อรวยก็มักรวยเร็วคือกันแม่
แม่
ยังว่ามักรวยเร็ว เดี๋ยวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ถ่ายฝากแฟนช่อง
ติดใส่โลด
เดี๋ยวหลักสิบ หลักสิบ เดี๋ยวแอนมาตามต่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลักสิบนี่มาตามต่อ อีกจักสองมื้อสิมาใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ อีกจักสองมื้อมาตามหลักสิบให้นะคะ ถ้าผู้ใดอยากกลับเนาะค่ะ มั่นใจว่ามันสิอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วย มันมาแล้ว จุดยืนของมันสิอยู่ไสเนาะ ค่ะ
กลับถืกอีหลีทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ ถ้ากลับเนาะ
กลับได้เด้
ค่ะ
ก็สิโทรเอาเพิ่นมานี่ล่ะเพิ่นว่าตัดยางอันขายขี้ยาง
ค่ะ
มันก็เลยอันจังบอกวางเที่ยง
ค่ะ
เพิ่นเก็บขี้ยางลูกไผ่ค่ะพ่อลูกไผ่ได้อยู่บึงกาฬ
ค่ะ
อยากเอาโตอันสองโตไปติดใส่
โอ้ไปติดใส่มันบ่
ก็ถือคู่งวดคู่งวดได้ลูกไผ่
ค่ะถือคู่งวดเนาะแม่เนาะ
อยู่บึงกาฬ
อยู่บึงกาฬถือคู่งวด
จนนั้นจะ
วันนี้มาบวกกับเลขผีบอกแล้วมันสิมั่นใจคักเนาะแม่เนาะ
งวดนี้บอก17บ่เอาสามโตเด้
บ่เอาสองตัว
โอ้71 71
71 71เด้อค่ะพี่น้อง
บาทนี้ว่า71ละลงในเด้อแต่น่าจะลง มันสิลงตัวหนึ่งบ่หรือจังใด
ค่ะ
ผีบอกนะไม่ต้องลงเลยเนาะ
ค่ะผีบอกหนคนบอกขึ้น
เฮาก็ซื้อไว้ 71 72เนาะ61ก็ซื้อลงไปจังซี่ 61 16
ค่ะ ลงทั้งข้างหน้าลงทั้งข้างหลังกันไว้เลย
กันไว้แล้วเด้
กันไว้กันไว้
แม่ว่าจะเอาเลขล่างหนักๆก็ได้7
7แม่นบ่แม่
72
71 72เจ้านักๆเงินบ่ค่ะ
จ้ะ
จังไดก็ฝากพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่า อย่าลืมขึ้นอย่าลืมลงนำเนาะค่ะ พี่น้อง
เล่าเว้าอยู่
71ให้ลงนำเนาะค่ะพี่น้อง
เล่าเว้าอยู่ได้บางหันเลขบนเด้อสิมาเก่าละว่าแต่นะ
ค่ะ
กับบ่เชื่อเล่า
ค่ะ
ผู้เพิ่นเฮ็ดเนาะ
ค่ะผู้สูตรเงินล้านนี่เนาะแม่เนาะสูตรเงินล้านเฮานี่เนาะค่ะ
เพราะมันบ่พลาดได้บ่เข้าหลักร้อยกับเข้าหลักสิบนำกันล่างบนนำกันจังซี่นะ
ค่ะเดี๋ยวแอดอีก2มื้อแอดสิมาตามหลัก10เนาะแม่เนาะ
จ้ะหลัก
หลัก10หลักร้อยหลัก10หลักหน่วยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอเค
หลักสิบหลักหน่วย
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ ที่
เอามักตัวใดเฮาก็ซื้อหนักๆจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ ที่แบ่งปันแนวทางฝากตอน FC สุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
นี่แหละใน7กับ5บัด